โอเค เลือกปืนกันเลย โหมด 3-3 ไม่ได้เล่นนานเลยไอ้ปืนนี้เหรอ อ๋อแล้วพกกับโหมดซัมบิกโอเคได้อยู่กดมั่ว <laughs> นานจัด โอเคเอาแค่นี้แหละ ตั้งได้อยู่200ยืนยันนะอ๋อต้องรอรอบ มาเลย ด่านใหม่ด้วยนี่หว่า โอเค ผมไม่ได้เล่นนานนะเพิ่งมาหยิบอะ มัวแต่ไปเล่นเกม Portal Knight <laughs> โอเคมัวแต่ไปตีมอนครับ ยิงบ้าง
Under fire.
โอ้เชี่ยตัวปลอม บน ข้างหลัง โอเคตกอยู่ แคกแคก ออกมาซัมบิกวิกฤตอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวจะเติมทำไมวะเหลืออยู่นัดหนึ่งนี่วะ โอเคจะตายแล้ว ดูเลย ต้องซ้ำมันต้องซ้ำ เฮ้ยโอ้โหทำไมไม่ตายวะ เรียบร้อยครับชนะไป1แมตช์ <sighs> ยิงใครไม่น็อกสักที โอเคมารอบสอง ขอปืนโหดๆหน่อยตังค์มีตั้ง1,200เอาเป็น อันไหนที่นายครับ ธรรมดาพอแล้วแล้วก็ ลูกซองหนึ่งอัน ซองนี้ครับ มาหนึ่งมาหนึ่งเลือดหนึ่ง โอเค150จัดไป มาให้ตายครับ โอเคไม่มีอะไรไม่ได้อัพของมา ไปเลยพักพวก ก็ เจอกันที่สมรภูมิเก่า <laughs> เมื่อกี้ยิงใครไม่น็อกเลย
Talion Bandit here.
โอเค วันนี้เราจะเป็นคนเข้ากัน เปิดละยิงเปิดละ ไม่ได้ระเบิด ตัวปลอมตัวปลอม อย่างเชอ โด เรามาเอาตัวนี้ก่อน โอเค ตายไป เพื่อนตายเพื่อนตาย โอ้โหตายหมด เสียเชิงทีมมันยีเข้าไม่พร้อมกันนะ โอเคเสมอเสมอ รอบสาม ให้เขาไปก่อนครับ <laughs> ให้ยิงไม่โดน โอเค อัพมาฟาร์มแล้วก็ ปืน เฮ้ยวิงแมนอันนี้แหละ ได้มาหนึ่งได้มาหนึ่ง อันนี้อัพอย่างละหนึ่ง มา โอเคมีสโคปแล้ว พร้อมลุย เมื่อกี้เราเข้าเร็วไปครับ เฮ้ย โอ้โห ลงมาก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย แคกวันโล
Charging up my shields. Reloading.
มันก็รอ
Sending the care package.
โอ้ โดนหลังอีก
Charging up my shield.
โอเค เหลือ1-1 1-1เอาไงพี่ แล้วบินอีกบินทำไมเนี่ย โอ้โห บินทำไมวะ เสียเชิงเขาเลย แพ้สอง โอ้ ไม่นะ แมตช์พอยต์ จะแพ้แล้ว โอเค โอเค แม่งเนี่ยปืน ไม่หมด สลิงไปดึงอีกสองโอเค50ดึงแม่งเยอะๆตังค์หมด รอ มากระสุนพร้อม เชี่ยเราบุกอย่างเดียวเลย มันไม่บุกเลยวะ
Might be something good this way.
เอาที่ที่มันสูงๆหน่อย
Taking fire, friends. Giving.
Got materials.
โอเคมา
My shields.
รอแล้ว
Taking fire, friends.
โอ้โหระเบิดมาเยอะจังวะ ไล่ที่อะ
Enemy clipped me.
50
Giving my shields a reach.
อย่าน็อกอย่าน็อก
Charging on my shield.
Target spotted. Reloading.
รอต่อต้องสอง โดน ไม่โดนวะ เรียบร้อย เมื่อกี้ไม่โดน <laughs> ฝีมือไม่ถึงขั้นครับ โอเค โอ้เมื่อกี้เรายิงไม่โดนได้ยังไง วินวิน ปืนพร้อม ใจพร้อม เหลือ25ซื้ออะไรดีวะซื้อให้หมด <laughs> ซื้อให้หมดนะครับ โอเคเพื่อน มา 3 2 1 let's go let's go come with me
Hostile spotted.
Enemy over there.
Enemy over there
Got materials. Under fire.
เราอย่ารีบอย่ารีบ ใจตั้งใจครับ ศึกแห่งสายเลือด วงไปฝั่งนั้นหมดเลยวะ
Incoming care package. I'm giving my shields a recharge.
เข้ามาเลยเพื่อน
Taking fire.
โดนไปหนึ่งหัว
Charging on my shields.
Recharging shields.
Got ourselves a bandit out there.
โอเค
Recharging shield.
ประชิดกูละ
One sec. Kit.
โดนไปดิ ตัวเดียว ได้อยู่นะ
Giving my shields a recharge.
ไปไหนจ๊ะ
I have been downed. Enemy hostile. Contact with
เอามันดิ เฮ้ยลุม เออ สุดยอด เยี่ยม เยี่ยมยอด <sighs> ชนะ รอบนี้ครับ match point ละ โอเค เฮ้ย มันหลุดไปหนึ่งเหรอ โอ้โห อย่างนี้เราก็ได้เปรียบเต็มที่
This is a match point.
<laughs>
Let's win I try.
This is a match point เบอร์นี้เอาให้เต็มครับ ก็ ซองดีกว่า สักหนึ่ง เนี่ยมา ก็เน้นยาครับ เฮ้ย โอ้ไม่น่าออกเลยอ่ะ เรา อย่างนี้ชนะชัวร์ครับ โอเค ไอ้นั่นมันรับไม่ได้เลย <laughs> ตัวแยกล่าง โดนไป
Got materials.
4นี่ไม่อยากทำร้ายเลยนะแต่ว่า โหโดนไปชุดหนึ่ง
Check.
แขกหวาน
Reloading. Fire, friends. Giving my
ชิวเยอะพี่
charge.
มันลุมอ่ะ <laughs> สองฝั่ง
Care package.
เขียโดนด้วยเว้ย หัวแตก
Enemy down.
ตาย อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง โอเค
Under fire.
โล nice เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยเฉยคุณผู้ชม ฟึบฟึบฟึบหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดฮุก ชา